ที่ดินวิวเขาสวยงาม ค้าขายก็ดี พักอาศัยก็เยี่ยมมาแล้วจ้า พี แอล ศูนย์สองสองสี่ อยู่ที่บ้านยาง ถนนหมายเลข หนึ่งสองสองศูนย์ พิษณุโลกวัดโบสถ์ เนื้อที่ หนึ่งงาน ห้าสิบสาม ตารางวา โฉนดครุฑแดง โอนได้ที่สำนักงานที่ดินสาขาวัดโบสถ์ มีไฟฟ้าประปา สามารถใช้ในการเกษตรได้ ติดถนนสาธารณะตาไม่บอด เนื้อที่ถมแล้ว พร้อมที่จะปลูกบ้านได้เลย ไม่มีน้ำป่า ไม่เคยมีน้ำท่วม ทำเลดีใกล้ชุมชน ห่างจากเพื่อนบ้านแค่ สามสิบ เมตร ในชุมชนละแวกเดียวกัน แปดร้อย เมตร ห่างจากอบต.บ้านยาง สามร้อยห้าสิบ เมตร จากเขื่อนทดน้ำพญาแมน หนึ่งจุดสาม กิโล จากอนามัยบ้านยาง สอง กิโล จากโรงเรียนวัดนาขาม สองจุดสอง กิโล ห่างจากตัวอำเภอวัดโบสถ์ แปด กิโล จากศาลากลางจังหวัด สามสิบสาม กิโล จากสถานีขนส่งหรือ บขส สามสิบสี่ กิโล จากสนามบินพิษณุโลก สามสิบเจ็ด กิโล เหมาะสำหรับที่จะปลูกบ้านพักอาศัย หรือว่าจะเปิดร้านค้าขายของก็ได้ ตำบลบ้านยาง อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก ขายเพียง สี่แสน บาท ค่าโอนผู้ซื้อ ที่ดินสวยวิวดีเดินทางสะดวกแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะ สนใจติดต่อ ศูนย์หกสอง ห้าสี่หนึ่ง หกสองสองสี่ ศูนย์หกสอง สามเก้าสี่หนึ่ง หกเก้าแปด บ้านที่ดินราคาถูก G สอง ที่ดินผ่อนได้ไม่เช็คบูโรจ้า